คนได้อะไรกินคะ อืม
ตองอ่าขาวตอง แล้วก็ โหระพาคู่กินกับกินกับ ลาบปลาดุกไม่ได้เลย แล้วก็มะเขือ มาค่ะมาค่ะ มากินกันนานาค่ะ วันนี้ก็ได้ลาบปลาดุกนะคะปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ลาบปลาดุกมีผักเครื่องเคียงก็มีนี่ค่ะ เอ่อ ผัก อะไรนะ คาวตองอ่าคาวตอง แล้วก็ โหระพาคู่กินกับกินกับ ลาบปลาดุกไม่ได้เลย แล้วก็มะเขือเนาะแล้วก็ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวนี่ด้วย มาจากมาทุกคน อืมลาบปลาดุกมันต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะวันนี้ขอกินข้าวเหนียว มาค่ะ มากินกันเลย ขอใช้มือนะคะ ทุกคนขอใช้มือ ล้างมือแล้วเรียบร้อยนะมาค่ะ นี้ขอกินมือนะ คำแรกนะ
อืมหอมหอม อืม ลาบปลาดุกนะให้อร่อยต้องใส่ขิงนิดนึง อร่อย เวลากินนะมันได้กินเอ้ยไม่ใช่ขิงใส่ข่า เราใส่ขิงนิดนึงใส่ข่าใส่ขิงแต่เน้นข่าหน่อยได้กลิ่นข่านะข่าเผาจะหอมมากเลย อร่อย อืม มาค่ะ อืมอร่อย คุยคุยอย่างนี้ทุกคนเห็นไหม อืม มะเขือ ถ้ากินผัก กินผักมันทำให้เราย่อยง่าย ทุกคนได้อะไรกินคะ อืม วันนี้วันเสาร์นะทุกคน นะ วันนี้จะปลาดุกมาสองตัวอีกตัวหนึ่งลาบอีกตัวหนึ่งก็มาเอ้ยอีกตัวหนึ่งกินแล้วกินน้ำจิ้มตัวหนึ่งก็ลาบ อร่อย แล้วก็หยิบผักกัน อันนี้คือผักขาวตองนะทุกคนมันจะออกแบบเหมือนข้าวหน่อยนึง สมชื่อค่ะ แล้วก็มีรสเปรี้ยวหน่อยนึงอร่อย อืมอันนี้ก็ผักขาวตองนี่ก็ปลูกเองนะมันเป็นสรรพคุณทางยานะคะ คือดี อืมแล้วอีกอันนึงเดี๋ยวให้ดู มะตูมแขก เข้ากัน นี่เราก็ปลูกเอง อืม มะตูมแขก หอม มะตูมแขกนี่กินกับลาบคืออร่อยนะไม่ว่าจะเป็นจุไม่ว่าจะเป็นลาบอะไรเงี้ย ลาบทุกลาบเลยเข้ากันอืมอีกอันนึงก็จะเป็นเพกานะ อืมอันนี้ไม่ได้ลืมไปลืมไป อืมนี่นี่ หักไปแล้ว เออผักหวานบ้านผักหวานบ้านก็กินสดได้อร่อย ช่วงนี้ อืม ช่วงนี้กินผักหวานผักหวานบ้าน เพราะว่ามันแตกยอดไวง่ายอืม ยิ่งยิ่งเด็ดยิ่งแตก อืมอร่อย อืม สองมือเลยค่ะ รีบ <laughs> ข้าวเหนียว อืม เดี๋ยวหอมแดงเยอะๆนะ อร่อย อืม ผักกาดดอง อืม ผมชื่อ ผมชื่อข้าวตอง ตอนแรกกินไม่ได้นะพอไปเอามาอืมเริ่มกินต้องกินให้ได้ เพราะมันเป็น ยารักษาโรคชนิดหนึ่ง นะคะ มีสรรพคุณรักษาโรคอย่าง ถ้าใครกินได้กินนะแต่ตอนแรกก็ฝืนๆหน่อยเพราะว่าคนมันจะแบบ เหมือนคนกินผักใหม่ๆแล้วมันจะเหม็นเขียวนะฮะ อืม ต้องเข้าใจมันก็จะเหม็นข้าวหน่อย ก็สมชื่อนะ อืม
มันหายไปตอนไหนเราไม่รู้เลยค่ะ ไมค์มันแบตหมดจ้ะทุกคน มามากำลังอร่อยเลยค่ะ ทุกคนมาถึงตรงนี้นะคะ ไมค์แบตหมดค่ะ เสียดาย มามาทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ที่นาชี้ๆอยู่เนี่ยคือบอกว่าจะบอกว่าทุกคนกินข้าวอ่ะ ให้ควรเคี้ยวสองข้างนะคะ อย่าเคี้ยวข้างใดข้างหนึ่งนะ มันจะทำให้เราว่าคางไม่เท่ากันนะคะ นานาก็เคยภาวะเออเคี้ยวข้าวข้างหนึ่งนะ ทำให้หน้านาเบี้ยวไปข้างหนึ่งนะคะ ตอนนี้นาก็พยายามจะเคี้ยวให้ได้สองข้างนะคะ ทุกคน ก็เสียดายคลิปค่ะ มันก็แบบเป็นธรรมชาติเนาะ เราก็กินไปคุยไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ มะเขือเนาะ กินง่ายค่ะ ลูกเล็กเนาะ อันนี้ที่นากินก็จะมีมะเขือ ลายนะคะ มะเขือม่วง มะเขือขาวนะคะ อีกมะเขืออีกอันนึงที่นานาชอบเลยก็เป็นมะเขือตอแหลเนาะ มันจะเป็นลูกเล็กๆเขียวๆนะคะ ก็อร่อยดีเนาะค่ะ ทุกคนแกกินง่าย มาค่ะ มากิน กันนานาค่ะ น่ากินไหมคะอืม ก็ เสียดายค่ะ อันนี้ก็เป็นใบชะพูนะคะ ใบชะพูนานาก็มากินกับ เอ่อผักใบลาบปลาดุกนะคะ ทุกคน นะคะ อร่อยอร่อย คลิปนี้ผักเยอะๆเลยค่ะ กินมะเขือ นานาจะกินผักเยอะหน่อยนะคะ ทุกคนชอบกินผักค่ะหนึ่งทำไมกินผักเยอะๆมันไปช่วยแบบว่าเรากินเยอะเนาะมันไปช่วยย่อยง่ายค่ะ ช่วยย่อยง่าย นะคะ ก็เราได้เข้ามาทำสายกินเนาะนานาก็จะพยายามกินผักให้มันเยอะๆนะคะ เพื่อย่อยง่ายแต่ถ้าเราจะนั่งกินทุกคลิปทุกคลิปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดภาวะท้องอืดนะคะทำให้ย่อยยากด้วยค่ะ แต่บางคนนะคะกินผักเอ่อกินผักสดเนาะบางคนก็ทำให้ท้องอืดนะคะ ต้องไปต้มก่อนก็ดูกันเองนะคะ ว่าเราสมควรที่กินผักต้มหรือเราจะกินผักสดนะคะ บางคนก็กินผักสดไม่ถูกเนาะทำให้ท้องอืดบางคนกินผักต้มไม่ได้ทำให้ท้องอืดนะคะ ก็อยู่ที่วิจารณญาณนะคะ ส่วนนานาก็ชอบผักค่ะ ผักต้มนะคะ นี่ค่ะโอ้ยภาพคลิปสวยนะคะ ทุกคนก็อยากจะใส่เพลงก็ ใส่ไม่ได้นะคะ ทุกทุกคนนานาก็มาพากไปแบบนี้ค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อร่อย ก็ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเสียงมันหายพอจะมาตัดคลิปลงคลิปเนาะซับไตเติลจะทำไตเติลนะคะ ก็เลย ว่าเสียงหายเสียดายจังนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เวลาเรากินนะคะอี ลาบปลาดุกนะคะ นาชอบนาชอบลาบปลาดุกที่ใส่แบบผักเอยข่าเนาะข่าเผาค่ะ ถ้าเป็นขาขามันจะมีสองขาเนาะขาเหลืองนะคะ กับขาน้อยนะคะ ขาบ้านเราอะเอาเน้นขาน้อยๆขาบ้านๆเรานะคะ เอามาเผาเนาะแล้วสับๆๆให้ละเอียดเนาะแล้วก็ใส่ค่ะ ใส่กับ ลาบปลาดุกมาอู้หอมกลิ่นหอมเวลาเรากินแล้วหอมหอมนะคะ แล้วก็กินคู่กับอันนี้ด้วย เออใครมีใบมะนาวนะ ใบมะนาวอ่อนนะก็มากินคู่กันก็หอมหอมเวลาเคี้ยวไปนะ มันได้กินเออใบมะนาวเนาะเข้าไปนะหอมหอมค่ะทุกคน ก็นะชอบแบบนี้ทุกคนชอบแบบไหนเนาะลองเอามากินกันดูนะจ๊ะ งั้นเราก็ตัดมาท้ายคลิปเลยจ้าทุกคนมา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 กินด้วยกันค่ะคำนี้คำสุดท้ายนะ นี่กะกล้องโฟกัสหรือเปล่าจ้ามาค่ะ มากินกันทุกคนคำหนึ่งอ้าม <laughs> ยั่วๆกันไปเลยจ้าทุกคน แล้วก็ไม่รู้เนาะว่ามันไม่มันแบตหมดค่ะ มาอีกคำค่ะ เห็นไหมจ๊ะมาค่ะคำสุดท้ายแล้วนะจ๊ะอ้ามเดี๋ยวค่อยกินผักตามนะคะ ก็นานาก็ขอลาตรงท้ายคลิปนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครมีเมนูนำเสนอก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ให้นานากินกับอะไร หรืออยากให้นากินแบบไหนก็บอกได้นะคะ อันนี้นำเสนอลาบปลาดุกค่ะหมดแล้วจ้า เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายนะคะ ลาแล้วลาอีกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า